เด็กหญิงในกระจก ลมเย็นพัดผ่านผ้าม่านบางๆของห้องเช่าเก่าแก่ ที่เมษาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ หลังจากย้ายโรงเรียนกลางเทอม พ่อแม่ของเธอแยกทางกระทันหัน และแม่ก็ทำงานหนัก จนต้องย้ายเมือง เธอไม่ได้อยากจากเพื่อนเก่า และบ้านหลังเดิม แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงว่าชีวิตต้องเดินต่อไป แม้ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบเหงา และความรู้สึกแปลกแยก ห้องที่เมษาเช่าอยู่ เป็นอาคารไม้สองชั้น อายุเกิน ห้าสิบ ปี เจ้าของบ้านบอกว่า เป็นตึกเก่าของคนจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่แถวนี้ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ทุกอย่างยังคงสภาพเดิม ราวกับถูกหยุดเวลาไว้ ทั้งพื้นไม้ที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตทุกครั้งที่เดิน และกระจกเงาบานใหญ่ ที่ติดอยู่บนผนังด้านหนึ่ง กระจกใสบานนั้นเก่าแก่ จนขอบไม้เริ่มหลุดลอกและตรงมุมด้านขวาล่าง มีรอยแตกร้าวที่เหมือนรากไม้แตกออกเป็นเส้นๆ ตอนแรกเมษาไม่ได้สนใจกระจกบานนั้นนัก เธอคิดว่ามันก็แค่เฟอร์นิเจอร์เก่าที่เจ้าของห้องไม่ได้รื้อออก แต่คืนแรกที่เธออยู่ที่นี่ เธอกลับเห็นเงาลางๆบางอย่างในกระจก โดยไม่รู้ตัว คืนวันนั้น เมษากำลังจัดกระเป๋าหนังสือบนโต๊ะเรียนที่วางอยู่ใกล้กระจก เธอเหลือบตาขึ้นไปอย่างไม่ตั้งใจ แล้วจู่ๆก็เห็น เงาคนตัวเล็กๆ ยืนอยู่ตรงมุมด้านหลังเธอในกระจก เธอสะดุ้งหันกลับไปทันที แต่ข้างหลังไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่แมว หรือสิ่งของที่จะทำให้เธอจินตนาการผิดไปได้ เธอหันกลับไปที่กระจกอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงภาพสะท้อนของตัวเองยืนมองด้วยความงุนงง หลังจากถอนหายใจและคิดว่าคงเหนื่อยจากการย้ายของ เธอก็กลับไปจัดกระเป๋าต่อ แต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงติดค้าง เหมือนมีสายตาของใครกำลังจับจ้องอยู่จากมุมมืดบางแห่งในห้อง มันไม่ได้มาจากด้านหลัง แต่เหมือนมาจากในกระจกเอง คืนต่อมา เธอก็เจออีกครั้ง คราวนี้ชัดขึ้นเล็กน้อย เมษาง่วงมากหลังจากกลับจากโรงเรียน เธอลุกขึ้นจากเตียงไปล้างหน้าในห้องน้ำ และเมื่อเดินกลับเข้าห้อง เธอผ่านกระจกบานเดิมโดยไม่ตั้งใจ ดวงตาของเธอมองเข้าไปในกระจก และครั้งนี้ เธอเห็นเงาคนเล็กๆอีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอแน่ใจว่าเป็นเด็กหญิงผมยาวประมาณเจ็ดหรือแปดขวบ ใส่ชุดกระโปรงสีซีดราวกับถูกซักจนสีหายไปหมด ดวงตานั้นกลมโต แต่ไม่มีแววชีวิตใดๆ ที่น่ากลัวกว่านั้น เด็กคนนั้นไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับที่เมษายืนอยู่ในโลกจริง เด็กหญิงยืนใกล้กระจกมากกว่า อยู่ในภาพสะท้อนราวกับอยู่ในห้องที่อยู่ข้างหลังห้องอีกที ห้องที่ไม่มีจริง แต่ในกระจกกลับสะท้อนมันออกมา เมษาหันขวับกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีเด็ก ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อเธอหันกลับไปที่กระจกอีกครั้ง เธอสาบานได้ว่า เด็กคนนั้นยังยืนอยู่ เพียงแต่ตอนนี้ขยับเข้ามาใกล้เดิมราวหนึ่งก้าว เมษาเริ่มกลัว เธอรีบปิดไฟเข้านอน แต่แม้จะหลับไปแล้ว ภาพเด็กหญิงในกระจกก็ยังติดตาอยู่ และความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองจากปลายเตียงก็ทำให้เธอตื่นขึ้นมาหลายครั้งตลอดคืน วันถัดมาในโรงเรียน เธอตัดสินใจเล่าให้เพื่อนใหม่ชื่อรินฟัง ทั้งคู่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่รินเป็นคนเปิดเผยและใจดี เธอฟังด้วยสีหน้าที่จริงจังกว่าที่เมษาคาด เธอต้องระวังนะเมษา กระจกเก่าแบบนั้น มันอาจจะสะท้อนอะไรมากกว่าแค่ภาพคน หมายความว่าไง เมษาถาม ที่บ้านเก่าฉันเคยมีเหมือนกัน กระจกบานหนึ่งที่ชอบสะท้อนสิ่งที่ไม่มีจริง แม่บอกว่ากระจกบางบานเหมือนประตูที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ถ้าสิ่งที่อยู่อีกฝั่งเห็นว่าเราเห็นมัน มันจะเข้ามาใกล้เรามากขึ้นทุกครั้งที่เรามอง เมษาพยายามหัวเราะกลบความกลัว แต่รอยยิ้มของเธอก็แข็งทื่อ และถ้าเรามองมันบ่อยๆล่ะ มันจะออกมาหาเราได้ คืนนั้น เมษากลับบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เธอไม่อยากมองกระจกเลย แต่กระจกตั้งอยู่ในจุดที่เธอต้องเดินผ่านทุกครั้งเวลาไปห้องน้ำหรือโต๊ะเรียน เธอพยายามเมินสายตา แต่ภาพมุมหางตาทำให้เธอสั่นไปทั้งตัว เธอเห็นเด็กหญิงคนนั้นยืนใกล้ขอบกระจกมากขึ้น คราวนี้หน้าเกือบชิดกระจกแล้ว เมษาใจหายวาบ เธอรีบไปหยิบผ้าห่มมาคลุมกระจกทั้งบานทันที หวังว่าการไม่มองมันจะทำให้สิ่งนั้นหายไป แต่ในคืนนั้นเอง เธอกลับนอนหลับไม่สนิท เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงเบาๆ คล้ายกับกุก กุก กัก ดังมาจากผนังที่มีกระจกบานนั้นพิงอยู่ ราวกับมีใครหรืออะไรบางอย่างกำลังเคาะจากด้านใน กรีด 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 กุก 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 เมษาเอ็มมือปิดหู แต่เสียงก็ยังลอดเข้ามาเหมือนดังอยู่ในหัว เธอพยายามข่มตาหลับ จนในที่สุดก็เผลอสลบไปด้วยความหวาดกลัว เช้าวันถัดมา ผ้าห่มที่เธอคลุมกระจกไว้ หลุดลงมากองอยู่บนพื้น ราวกับมีใครดึงมันออกด้วยมือใหญ่แรง เมษาไม่กล้าแตะกระจกอีก เธอรีบโทรศัพท์หาริน รินฟังเธอเล่าอย่างเคร่งเครียด ก่อนตอบว่า เธอต้องไม่มองกระจกเด็ดขาดเมษา เพราะตอนนี้สิ่งนั้นรู้แล้วว่าเธอกลัว มันจะอยากออกมาเร็วขึ้น ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะเอากระจกไปทิ้ง อย่า รินพูดเสียงแข็ง บางอย่างทิ้งไม่ได้ ยิ่งทิ้ง มันจะตามตามเจ้าของใหม่ไม่ได้ แล้วมันจะกลับมาหาเธอแรงกว่าเดิม เธอต้องปิดประตูของมันให้สนิทต่างหาก ยังไงอะรินเงียบอยู่นานก่อนพูดเบาๆ ตอนกลางคืน เธอจุดเทียนหนึ่งเล่ม วางไว้หน้ากระจก มองเข้าไปในนั้น แล้วพูดว่า ฉันไม่อนุญาตให้เธอออกมาสามครั้ง แล้วดับเทียนทันที ถ้าโชคดี ประตูจะปิดลง เมษากลืนน้ำลายเหนียว เธอไม่อยากทำแต่ไม่มีทางเลือก เมื่อตะวันตกดิน เธอจุดเทียนตามที่รินบอก มือสั่นจนแทบจะถือไม่ไหว เธอค่อยๆเปิดผ้าห่มที่คลุมกระจกออก และในวินาทีนั้นเอง เธอแทบกรีดร้อง เด็กหญิงในกระจกยืนชิดผิวกระจกจนหน้าผากแทบแนบติด ดวงตากลมดำว่างเปล่า มองเมษาไม่กระพริบตา ผมยาวรุงรังปิดหน้าไปครึ่งหนึ่ง และปากซีดหวาวของเธอ ยกยิ้มเล็กๆ ที่ไม่อาจเรียกว่ายิ้มของมนุษย์ได้ เมษาตัวแข็ง แต่เธอพยายามทำตามพิธี เธอมองเข้าไปในดวงตาที่ว่างเปล่านั้นและพูดเสียงสั่น ฉัน ฉันไม่อนุญาตให้เธอออกมา เด็กหญิงไม่ขยับ แต่รอยยิ้มดูเหมือนกว้างขึ้น ฉันไม่อนุญาตให้เธอออกมา บรรยากาศในห้องเย็นลงจนลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว เทียนเริ่มสั่น เหมือนใกล้จะดับ ทั้งที่เธอยังไม่ได้เป่า ทันทีที่เปลวไฟดับวูบลงนั่นเอง เด็กหญิงในกระจกยกมือขึ้นแตะผิวกระจกจากด้านใน ช้า แน่ชัด และเข้าใกล้เมษาขึ้นเรื่อยๆ เมษากรีดร้อง เธอวิ่งออกจากห้องทั้งที่ยังใส่รองเท้าแตะ เธอวิ่งลงบันไดจนเกือบล้ม กลัวว่าถ้าเธอหันกลับไป เธอจะเห็นเด็กหญิงคนนั้นโผล่มาอยู่นอกกระจก เธอไปเคาะประตูห้องรินทันที รินตกใจแต่ให้เข้ามาโดยไม่ถามอะไร เมษาพูดทั้งน้ำตาว่าเธอไม่กลับไปห้องนั้นอีกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นรินให้เมษานอนด้วยกัน และเมษาเพิ่งสงบจิตใจลงได้ แต่พอรินหลับไปแล้ว เมษาได้ยินเสียงบางอย่างแผ่วๆ เสียงที่เหมือนมาจากห้องตรงข้าม ตามทางเดินเงียบๆของอาคารไม้เก่า เสียงกรีด กรีด กรีด คล้ายเล็บลูบไปตามผนัง เธอปิดหูตัวเอง แต่เสียงก็ยังเข้ามาเหมือนดังอยู่ในหัว เช้าวันถัดมา เจ้าของบ้านมาเคาะประตูห้องริน และถามหาเมษา เพราะเพื่อนบ้านแจ้งว่าได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องของเมษาเมื่อคืน ผนังถูกขีดเป็นรอยยาวแปลกๆมาก และกระจกบานนั้น มีรอยมือเด็กแนบอยู่บนผิวกระจกเต็มหมด ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปในห้องได้ เจ้าของบ้านบอกว่า เธอควรย้ายออกถ้าไม่สบายใจ เพราะกระจกบานนั้นเคยได้ยินประวัติว่าสะท้อนสิ่งที่ไม่ใช่คนมาหลายสิบปีแล้ว เขายอมรับว่าไม่มีใครอยู่ห้องนี้เกินหนึ่งเดือน ทุกคนจะพบอะไรบางอย่างในกระจก และรู้สึกว่ามันขยับเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เมษาตัดสินใจย้ายทันที เธอคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้ว เมื่อห่างจากกระจกนั้นทุกอย่างต้องดีขึ้น แต่นับแต่วันนั้น ทุกครั้งที่เมษาเดินผ่านกระจกในโรงเรียน ร้านค้า หรือห้องน้ำสาธารณะ เธอมักจะเห็นเงาเด็กหญิงตัวเล็กๆ ปรากฏอยู่ในมุมที่แสงส่องไม่ถึง มองไม่ชัดว่าเป็นใคร แต่ทุกครั้งที่เธอส่องซ้ำ เงานั้นจะขยับมาใกล้ขึ้น อีกนิดหนึ่งเสมอ และคืนล่าสุด ขณะที่เมษากำลังล้างหน้าในห้องน้ำของบ้านใหม่ เธอเงยหน้าขึ้นมองในกระจก บนผิวกระจกด้านหลังเธอ มีรอยนิ้วเล็กๆ ลากยาวลงมาช้าๆ กรีด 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 เมษาชะงักหายใจ เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆจากตรงหลังหู เหมือนเด็กผู้หญิงกำลังยืนอยู่ใกล้มาก เธออนุญาตให้ฉันออกมาแล้ว และในวินาทีนั้นเอง